ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำเมนูสุขภาพกันนะคะ เมนูที่จะพาทำในวันนี้ก็คือลาบเส้นฟองเต้าหู้ค่ะ และเส้นฟองเต้าหู้ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเส้นฟองเต้าหู้แบรนด์แม่ปานีค่ะ เป็นเส้นฟองเต้าหู้ที่ทำจากถั่วเหลืองออร์แกนิก 100% นะคะไร้แป้งไร้น้ำตาล วิธีการทำใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผงฟรุ้งฟริ้งผงชูค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราจะใส่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราจะใส่ไปที่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งใจกินชอบทานเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบทานเปรี้ยวให้ใส่ไปที่ 2 ช้อนโต๊ะก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยพริกป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รสชาติที่ให้ไปก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวให้ใส่น้ำมะนาวแค่ช้อนเดียวนะคะ ตามด้วยหมูสับที่เรารวนไว้ค่ะ หมูสับให้ติดน้ำมานิดนึงนะคะ มันจะได้เพิ่มรสชาตินัวๆ ใส่พระเอกของเราลงไปค่ะ ก็คือเส้นฟองเต้าหู้แบบแม่ปานีนั่นเอง ใส่พริกซอยค่ะ หอมซอย ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รสชาติที่ให้ไว้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ที่ตั้งใจกินทำกินก็คือรสชาติอร่อยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ภาคไปหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ ตอนทำคือหอมมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำเมนูนี้คืออร่อยมากๆเลยค่ะ
ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากินเมนูหาเฮ็ดเมนูหาทำเนาะค่ะ เป็นลาบเส้นฟองเต้าหู้ค่ะพี่น้องค่ะ เส้นฟองเต้าหู้มื้อนี้อุ้มใส่แบรนด์นี้นะคะ แนะนำแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ของแม่ปานีนะคะ เป็นเส้นเต้าหู้ เส้นฟองเต้าหู้ทำจากถั่วเหลืองออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ ไร้แป้งไร้น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลองไปกินเบิ่งเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดหม่าล่าก็ได้ ไปเฮ็ดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือว่าจะเอาไปผัดไทย ผัดซีอิ๊วได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้อุ้มพาพี่น้องมาเฮ็ดเป็นลาบเส้นฟองเต้าหู้นะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เคยไปตำแล้วเทื่อหนึ่งแล้วก็มื้อนี้เอามาลาบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ นี่ค่ะ เส้นฟองเต้าหู้ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ ผักกาดดอก เอาเส้นฟองเต้าหู้มาเฮ็ดเมนูนี่แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ หัวไชเท้าน้อยค่ะ มะระจีนค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักเค็มบ่ต้องใส่เกลือก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หวาน พี่น้องสนใจเส้นฟองเต้าหู้แบบนี้นะคะ อุ้มปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ถั่วพูอ่อนสีม่วง สีเขียวก็มีค่ะ สีม่วงแซ่บกว่าจ้ะ แซ่บบ่แซ่บกินเส้นเบิดก่อนหมูค่ะพี่น้อง ต้นหอม ในบรรดาพริกหวาน สีส้มจะหวานกว่าหมู่ค่ะ ผักหน้านี่หวาน ตักซดแบบนี้ค่ะ แซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องคะแนะนำเลยค่ะเมนูนี้เส้นเต้าหู้ที่ใช้ก็แนะนำแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์แม่ปานีค่ะ ผู้ใดสนใจปักตะกร้าไว้ในคลิปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินบ่ม่ามกินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ